เวลามีเงินให้รู้จักเก็บ แต่ไม่ใช่จะเก็บโดยไม่คืนเงินคนอื่นนะคะ ฝากไว้ให้คิดเนาะ เวลายืมเงิน นัดวันคืนเงิน แต่เวลาถึงเวลาคืน หายไปเลยอะ หายไปไหนนะ บางครั้งคนที่ให้ยืมเงินอะ ไม่ได้รวยหรอก แต่ที่เขาให้ยืมอะ เพราะว่าเขาอะเห็นแก่ว่าเรารู้จักกัน แล้วก็เห็นความสัมพันธ์ที่มีมาต่างหาก และเวลาคืนก็ควรจะคืนให้ตรงเวลาด้วยนะคะ เวลายืมเงินอะ เราอะอยู่ที่ไหนอะ มาหาเราได้ เบอร์เราอะติดต่อง่ายง่าย แต่เวลาคืนเงินอะ อย่าทำตัวเป็นอากาศเลย เข้าใจไหม ยืมเงินรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เราก็ไม่รู้จักเข็ดเนาะ ให้เขายืมเงินน่ะ ถ้าจำเลขบัญชีไม่ได้ พร้อมเพย์นะคะ 0637179326 อย่าลืมใช้หนี้กันนะ บ๊ายบาย